ครับกราบสวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชน ในจังหวัดมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลามา ฟัง การแถลงข่าว เกี่ยวกับเรื่องคดีผมที่เกิดขึ้นซึ่งผมได้แถลงข่าวไปแล้วที่ กรุงเทพเมื่อวันที่ 26 แล้วก็เมื่อสักครู่ผมก็ได้เปิดคลิปที่ผมไปออก รายการ ของช่อง 13 สยามไทย นะครับแล้วก็ท่านจะเห็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดก็คือในคดีผมเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับดังนั้นผมคงจะไม่ต้องพูดซ้ำ ว่าในคดีผมนั้นเนี่ยผมก็ยื่น อุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นผมไม่เคยพูดเนื่องจากว่าคดีอยู่ระหว่างพิจารณาของศาล ถ้าเราเอา มาแถลงข่าวหรือมาพูดนั้นมันก็ไม่สมควรแล้วก็มันไม่ถูกต้องมันอาจจะบินเบกับการละเมิดอำนาจศาล แต่ว่าณวันนี้ผมได้ ยื่นต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแล้วว่า ผมอุทธรณ์อะไรบ้างนะครับอย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าในคดีผมนั้นมันมีข้อสงสัยเยอะ ข้อพิรุธมากมายนะครับ เราก็ได้ยื่นไปแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนั้นเนี่ย ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก เพราะเนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวด สิ่งที่เราไม่ได้ทำ เราปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของทางราชการ เราปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของรัฐ แต่กลับมาถูกกล่าวหา ในคดีอาญาที่มีโทษถึงประหารชีวิตนะครับ เราก็อดทนต่อสู้มา3 ปี นะครับ ขณะนี้ อยู่ระหว่าง พิจารณาของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาซึ่งศาลฎีกาเองก็ได้ตั้ง องค์คณะขึ้นมาใหม่แล้ว9 คน นะครับเพื่อมา วินิจฉัย คดีที่เราได้ยื่นไปนะครับ แล้วก็ ที่ผมกราบเรียนว่าผมไม่อยากให้คดีนี้เสียเปล่าก็ จึง ตั้งมูลนิธิขึ้นมา ใช้ชื่อว่ามูลนิธิตั้งปณิธานนท์ ช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ จากการกระทำของเจ้า พนักงานของรัฐโดยมิชอบ เพราะว่ามูลนิธิเราจะตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้ ผู้บริสุทธิ์ในอนาคตนั้นต้องได้รับความเป็นธรรม โดยเฉพาะคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เช่น ข้าราชการตัวเล็กๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักการเมือง นายกอบต.นายกอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่ง มีคดีแทบทุกคน ผมเรียนได้เลยว่าแทบทุกอบต.มีคดีทั้งหมด ฉะนั้นผมเรียนว่า นักการเมืองท้องถิ่นก็แล้วแต่นักการเมืองระดับชาติก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนก็ตั้งใจเข้ามาทำงานเพื่อพัฒนา บ้านเมือง แล้วก็ทุกองค์กรมีทั้งคนดีและคนไม่ดี อันนี้เราเข้าใจนะครับในองค์กรปปช.เอง ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ฉะนั้น มูลนิธิเรา จะ จับตาดูการทำงานขององค์กรนี้ซึ่งมีคำครหามากมาย ผมคงไม่ต้องกล่าวถึง ท่านไปกล่าวหาใครก็ได้ ถ้ามีข้อมูล แต่ในขณะเดียวกันองค์กรปปช.จะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาด้วย นั่นเป็นกฎหมายบัญญัติไว้ในประมวลวิธีพิจารณาความอาญา ฉะนั้นเนี่ยท่านได้ทำหรือไม่ ถ้าไม่ทำ องค์กร มูลนิธิของเรา จะติดตามดูท่านและเราจะรับสมัครทนายอาสาทั่วประเทศเพื่อมาทำงานร่วมกัน เป็นจิตอาสาเพื่อจะช่วยกันให้สังคมดีขึ้นนะครับและผม ยืนยันว่า ผมจะ ช่วยเหลือคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ที่ถูกรังแกนะครับฉะนั้นไม่อยากให้เกิดคดีนี้เราจึงจะตั้งมูลนิธิขึ้นโดยผมจดทะเบียน บริจาคเงิน1 ล้านบาทเพื่อตั้งมูลนิธินี้นะครับแล้วก็ จะดำเนินการต่อไปนะครับ เรื่องต่อมา ก็คือเรื่องที่ผมเคยฟ้องสื่อมวลชนผู้ประกาศข่าวหลายช่อง ในวันนี้ถ้าสื่อมวลชนทั้งหลายที่ถูกผมฟ้องนั้น ทราบและก็รู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งผมเรียนว่า ในตอนที่ท่านออกข่าวในช่วงนั้นเนี่ย ท่านอาจจะไปเชื่อนายศักดาว่ามีเทปมีคลิป การเรียกรับเงิน ซึ่งมันเป็นหลักฐานที่อาจจะมั่นคงชัดเจน ท่านก็ออกข่าวไป ทำให้ผมเนี่ยถูกกล่าวหาและถูกตราหน้าว่าเป็นผู้เรียกเงินท่าน ซึ่งไม่เป็นความจริงในคดีนี้ไม่มีเทปไม่มีคลิป นายศักดาโกหก8 ครั้งในสำนวน ฉะนั้นวันนี้ความจริงปรากฏขึ้น ถ้านายศักดา แน่จริงนายศักดาต้องออกมาโต้ นายศักดาต้องออกมาพูด ช่องที่ท่านบอกว่านายศักดาไปบอกว่าผมเรียกเงินก็ต้องออกมาพูดว่าจริงไหมล่ะ นายศักดามีหลักฐานอะไรเอามาเปิดเผยกัน และที่ผมบอกว่านายศักดาโกหก8 ครั้งนั้น เป็นเรื่องจริงมีหลักฐาน ถ้าท่านจะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายก็เชิญได้เต็มที่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราพูดด้วยความข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นฉะนั้นสื่อต่างๆที่ได้เห็นผมพูดในวันนี้ที่ถูกผมฟ้อง ผมไม่เอาเป็นเอาตายกับท่านผมไม่ต้องการให้ท่านต้องไปถูกดำเนินคดีไปนั่งอยู่ในศาลแล้วต้องไปฟังผลคดีมันไม่เรื่องสนุก มันไม่ใช่เรื่องที่ดีครับมันเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครอยากจะเจอนะครับผมก็ทราบว่าท่านก็ไม่อยากจะเจอเหมือนกัน และก็ผมยินดีที่จะถอนฟ้องให้ท่าน โดยมีเงื่อนไขว่าที่ท่านออกรายการในรายการไหนของท่าน ท่านให้ผมไปออกด้วย ให้ผมไปพูดด้วย ว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้น และข้อเท็จจริงปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร เท่านั้นแหละ ผมก็จะถอนฟ้องให้โดยไม่มีเงื่อนไข ผมไม่เอาเป็นเอาตายกับท่านแน่นอนนะครับฉะนั้นขอให้ท่านติดต่อมานะครับอย่าเกินวันที่14 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรัก แต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ติดต่อมาผมก็ถือว่า ท่านมีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทผม ท่านมีเจตนาที่จะใส่ร้ายผม ผมจะดำเนินการของท่านจนถึงที่สุดต่อไปนะครับอันนี้ก็อยากจะ พูดให้พี่น้องสื่อมวลชนชาวมุกดาหารเราซึ่งเราเป็นคนมุกดาหารด้วยกัน ผมก็ต้องมาเรียกร้องและก็พูดกับพี่น้องสื่อมวลชนชาวมุกดาหารเพื่อจะให้เป็น ปากเสียงให้เรา ที่ผ่านมาไม่เคยพูดเพิ่งพูดวันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ผมยืนยันได้มีหลักฐานทั้งหมดนะครับ มีคำถามไหมครับ
ครับมีครับ มูลนิธิของท่านดรเนี่ยจะเริ่มตั้งเมื่อไหร่ครับ
ก็คิดว่ากำลังขอจดอยู่ยังยืดขอก็ภายในมกราไม่น่าจะเดือนกุมภาก็น่าจะเสร็จหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรับอาสาสมัครทนายอาสาของมูลนิธิทั่วประเทศทุกจังหวัด จังหวัดใหญ่ก็หลายคนจังหวัดน้อยก็น้อยคนเพื่อจะช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพราะว่าสำนักงานปปช.มีทุกจังหวัด แต่เรายืนยันว่าเราจะไม่ได้ไปจับผิดท่านนะ ไม่ได้จับผิดเจ้าหน้าที่ปปช.นะ ผมเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ปปช.เนี่ย 95% เป็นคนดีนะ เป็นคนตรงไปตรงมานะเป็นคนทำตามระเบียบกฎหมาย แต่มีคนส่วนน้อย ซึ่งมีอำนาจอยู่ ไม่เดิมการตามกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเฉพาะ คุณสมบัติ ของปปช.เนี่ยเขียนไว้ชัดว่า ต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ ต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์นะครับฉะนั้นท่านไปตรวจสอบใครก็ไม่เป็นไร แต่เราก็จะตามดูท่านว่าท่านตรวจสอบอย่างไรท่านปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่ กฎหมายในการไต่สวนในการดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหานั้นเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนหลายมาตราตั้งแต่มาตรา 46 การไต่สวน ฉะนั้นท่านต้องปฏิบัติตามมาตราที่บัญญัติไว้ท่านจะละเลยไม่ได้ คณะกรรมการปปช.ก็ไม่มีอำนาจที่จะไปมีมติ เพื่อละเลยกฎหมายได้ ท่านไม่มีอำนาจตรงนั้นท่านจะปฏิบัติตามกฎหมายที่มีอยู่ ทุกฝ่ายต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ
ครับที่เดียวครับท่านดรครับในฐานะที่ท่านเป็น อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นนักกฎหมายนะครับท่านมีมุมมองยังไงกับเกี่ยวกับคดีของลุงพลในตอนนี้ครับ
อะไรเรื่องลุงพล
เรื่องลุงพลครับในฐานะที่ท่านเป็นนักกฎหมายนะครับ
อ๋อไม่เป็นไร คือเรื่องลุงพลเนี่ยผมเรียนว่าเรื่องลุงพลเนี่ยลุงพลก็เป็นคนประชาชนในจังหวัดมุกดาหารของเรา ผมคิดว่าเรื่องลุงพลเนี่ย ศาลตัดสินจำคุก20 ปี ซึ่งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็ยังถือว่า ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 29 บัญญัติไว้ว่า จะไป ปฏิบัติกับคนที่ถูกกล่าวหาหรือยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด ไม่ได้ก็ถือว่า ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่คำพิพากษาของศาลก็ผูกพันลุงพลซึ่งเป็นจำเลย ลุงพลจึงต้อง ประกันตัวออกมาเพื่อจะต่อสู้คดีต่อไป อันนั้นคือกฎหมายรัฐธรรมนูญเขารับรองไว้ว่า ยังไม่ถึงที่สุด นี่ท่านอะไรไหม ครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สนใจของชาวมุกดาหารเยอะ ในเรื่องที่ของลุงพลแต่ รายละเอียดในเรื่องคดีผมไม่เคยเห็นนะครับมีคนถามหลายคน ว่า คดีนี้จะเป็นยังไงต่อไปอันนี้เราไม่สามารถไปก้าวล่วง ได้เพราะว่าหนึ่ง ทางลุงพลทีมทนายเองก็ยังไม่ได้อุทธรณ์ นะครับเราจะไปพูด ในเนื้อหาในคดีหรือว่าจะไปพูดในเรื่องอุทธรณ์จะชนะหรือแพ้เราพูดไม่ได้ ใครไปพูดเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่เข้าใจกฎหมายฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและก็เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ
ท้ายที่สุดครับท่านสสครับ เห็นว่าช่วงนี้กระแสโซเชียลมาแรง
ครับ
พูดถึงประเด็นการยื่นถอนประกันตัวลุงพลอันนี้มุมมองท่านสสมองยังไงครับ
ยื่นถอนประกันตัวลุงพล ใครยื่นถอน
เห็นว่ามีข่าวว่าจะยื่นถอนประกันตัวลุงพลในมุมมองของท่านรู้สึกยังไงครับ
ไม่ใครเป็นคนยื่นล่ะ
ยังไม่มีคนยื่นแล้วครับ
อ๋อคืออย่างนี้ครับ
คือ
ตอนนี้มีคดี
ในโซเชียล
เอาในโซเชียล
ครับมีคดีหมิ่นท่านเรวัตกับท่านวิชัยนะครับ FC ของลุงพลนะครับเป็นหมิ่นนะครับตอนนี้เห็นทราบว่ามีการแจ้งความจับกันด้วยนะครับอันนี้ท่าน จะให้ ความเห็นยังไงครับเรื่องนี้
ผมเรียนว่าท่าน วิชัยสังประภัยหรือท่านเรวัตกินเกษรเนี่ยผมว่าท่านเป็น
กินเกสร
ข้าราชการ ซึ่งเกษียณอายุ และท่านทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายนะ แล้วก็ผมก็ดูรายการท่านหลายครั้งหลายอย่าง ท่านก็ใช้ ความรู้ที่ท่านมีอยู่ประสบการณ์ที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่มาจนเกษียณอายุ มาเพื่อพูดให้ เป็นประโยชน์ต่อสังคม นะครับผมถือว่าท่านเป็นผู้ที่ มีประโยชน์และก็เป็นประโยชน์ต่อสังคม ส่วนที่ไปฟ้องร้องกันนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า FC ต่างๆที่ไปกล่าวหาท่าน ไปละเมิดสิทธิของท่านนะ ท่านก็ต้องใช้สิทธิที่จะดำเนินคดีได้ ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับซึ่ง เรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนพูดนิดเดียวให้บุคคลที่สามเห็นว่าเป็น ไม่ดีมันก็หมิ่นประมาทแล้วฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าท่านทั้งสองเนี่ยที่ถูกหมิ่นประมาทนั้นท่านใช้สิทธิ์ของท่านตามกฎหมาย แล้วก็มันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ผมมั่นใจว่าท่านทั้งสองนะท่านวิชัยก็แล้วแต่ท่าน เรวัตก็แล้วแต่ท่านก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อดำเนินการต่อไป มันเป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วครับ เมื่อกี้ท่านถามอะไรนะ เรื่องขอ
เห็นกระแสโซเชียลที่มาแรงตอนนี้มีการจะยื่นถอดถอน ประกันลุงพล
ยื่นถอดถอนประกันลุงพล อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนยื่นด้วยสาเหตุอะไรลุงพลไปพูดอะไรซึ่งเป็นการ ทำให้เสื่อมเสียต่อคำพิพากษาหรือไม่ นะครับฉะนั้นก็มันก็อยู่ในดุลพินิจของศาลอีกแหละ ว่ามันถึงกับจะต้องถอน ประกันหรือไม่และในตอนประกันตัวเนี่ยมันมีสัญญา หรือเงื่อนไขอะไรหรือไม่ห้ามอะไรหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอยู่ในดุลพินิจของศาลผมไม่อาจจะไปก้าวล่วงได้ครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับท่านครับเพิ่มเติมครับในส่วนของกรณีที่ท่านเรวัตกลิ่นเกษรกับ
ครับ
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่มีการฟ้องแฟนคลับของลุงพลนะครับ ในส่วนของท่านอยากแนะนำแฟนคลับลุงพลยังไงบ้างรวมไปถึงลุงพลครับ
ที่จริงแล้วผมว่า ท่านเรวัตกับท่าน วิชัยนะ ท่านก็ใช้สิทธิ์ของท่านท่านเป็นตำรวจท่านรู้ว่าอะไรกฎหมายท่านรู้หมดอ่ะท่านรู้ดีด้วยเพราะว่าท่านอยู่ในการบังคับใช้กฎหมายจนเกษียณอายุราชการนะท่านรู้ แล้วก็ฟ้องท่านฟ้องไปเนี่ยท่านมีมูลเหตุที่เชื่อได้อยู่แล้วว่าเป็นการหมิ่นประมาท ฉะนั้นนี่ทางที่ดีนะผมแนะนำว่าทั้งลุงพลทั้งแฟนคลับอะไรต่างๆพวกนี้ ไปกราบขอขมาท่านเถอะ ไปกราบขอโทษขออภัยท่านเถอะ เพราะผมเชื่อว่าท่านทั้งสองเป็นข้าราชการระดับสูงท่านคงไม่ ใจดำถึงขนาดที่จะเอาเป็นเอาตายกับทุกคนหรอกแต่ว่าถึงเวลา ท่านก็คงใจอ่อนแล้วก็อภัยให้แต่ว่าทุกคนที่หมิ่นประมาทท่านต้องยอมรับนะ ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป ไม่งั้นท่านก็คงไม่อภัยให้หรือไม่ถอนให้เป็นสิทธิ์ของท่านอยู่แล้วครับ
ครับ
ส่วนอาจารย์เดชาเนี่ย ที่พูดเรื่องนี้ทุกวันเนี่ยอาจารย์เดชากับผมนี่ก็ทำงานร่วมกันผมให้เขาทำคดีหลายคดีกับผมที่ถามเมื่อกี้นะว่าอาจารย์เดชา พูดเรื่องนี้อยู่ทุกวัน ก็เขาก็พูดตามหลักการของทนายเขาก็ว่ากันไปนะครับ ครับมีไหมครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีไหม
ท่านครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี 67 ที่ถึงเนี่ยในฐานะท่านเป็นอดีตสส มุกดาหารมายาวนานหลายสมัยครับอยากให้ท่านอวยพรถึงในส่วนของประชาชนชาวมุกดาหารและชาวไทยด้วยครับ
ครับก็เนื่องในโอกาสวันทีขึ้นปีใหม่ ผมก็ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพกราบไหว้นับถือ โดยเฉพาะสื่อมวลชนในจังหวัดมุกดาหาร ที่มาในวันนี้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และก็หวังประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ
ครับ